ปัง
ไปบังไป
ไอ้บัง
มา
เชี่ย
โอ้ยไม่ชนยันไม่ลาลาบัน
ได้มา
เฮ้ยรถติดเจ็บแม่
เดินหาไปเดียว
ซุปเปอร์แมนมาแล้ว
มีกล่องซ่อมมีกล่องซ่อม
ปัง
ยันแม่นุ่งเลยยันแม่ข้ามชนยันแม่มึงก็ไม่แล้ว
เฮ้ยพัก
ไปไหนกัน
โยมาแล้ว
ดูยี่ไปที่ก่อนหาไป
เออเนาะแน่นอน
มาแล้วเว้ยเออ
โทษนะแต่มันจะมีเรื่อง
เอ้าไอ้เหี้ยรถหาย
เออ
รถหายเปลี่ยนดอก รถไอ้นี่ว่ารถดอกมันล็อกว่ะ
ดูโอเค
ทัน
โอ้ล็อกเนี่ยมันล็อก
โอ้ย
มันล็อก
พังเครื่องเปิดจะได้พังเครื่องเปิด
โอ้ยตีไม่เข้าโทษ
บ้านเรา
โอเคมัน
โอ้ยไอ้สัส
นี่โดนแล้ว
ไอ้ชุดอะไรวะเป็นนี่ ชุดขาวดำ
ฮัลโหลแม่
ใช่
ส้นตีน
ไหมวะ
เป้เป้เป้เอาเอาไอ้นี่เป้ดูดูดูชนไป
เอาไหม
ลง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  ลงนี่
เนี่ยเนี่ยกำลังลง
ลงเลยไม่ต้องลงไม่ต้องลงไม่ต้องลง
เออเพื่อนเพื่อน
ไหนมันอ่ะ
ขึ้นบนสะพานสะพาน
เอ้า
เออฉีกเข้าเข้ามา
โอ้ยมันไวเว้ยเป้เป้หมดเออดัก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 
ไม่ได้ลงไม่ได้ลงลงไม่ลง
ลงไม่ได้
ลง
ลงแล้ว
ลง ลง
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวหาไม่เจอ
โอ้ยมันแอบ ยังไม่กดยัง
ไอ้เหี้ยกูไม่ไหวแล้วกูลงเองก็ได้
นั่นยังไงวะ
เอาแม่งดีดักดิ
มันขึ้นบนมันขึ้นบนมันขึ้นบน
โอ้ยกว่ายังขี้คอว่ะ วิ่งดิ เออ
เล่นหยอกเพื่อขอ
ดักแล้ว
ต่อได้นะ
เออ
โอ้โห
หาย
มันแอบไปเมื่อ
วิ่งหาวิ่งหาวิ่งหาดิ
มันกระโดดลงมาใหม่
ไม่รู้อ่ะ อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนเลย
นู่ยังไม่นู่
ดู
นู่ยังไม่นู่ไป
ไปไปดูเลยไป
ไปนู่นแล้วแมน
ทางไหนนี่ไปไปทางร้านค้าไหม
ไป ตรงช่วงนี้นะ
แต่เป็นยังไง
ไปเดี๋ยวนี้นะ
ไอ้เหี้ยรถติด
เป้เป้
ไปมารับกันไป
เออเป้ เอารถเพื่อน
รถติดรถติด
วิ่งรีบมาดิ
มามาเร็วเร็วเร็ว
ไป
อุ้มวินมาที่มึงไปอุ้มวินดิ
โอ้ยวิ่งอยู่ยังโคตรไกลอ่ะ
เออ
ไปเดี๋ยวไปจอดก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวไป
ไหนบอกหนึ่งหนึ่ง
ทางนี้ไหม ทางไหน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 บอกมาบอกมา
ไปทางเนี่ยไปทางซ้าย
เอออุ้มวินก่อนอุ้มวินก่อนไป
เออมึงก่อนดิ
ต่อไปก็
เออ
ไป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 
เร็ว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 
ไป ไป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 
อุ้ย
ตาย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 
ไป เนี่ย
ตายตาย ตายเออนั่นแหละทางทางนี้ทางขวาเออแล้วไปทางเนี้ย
ทางไหน
น่าจะไปทางเนี้ย
ทางลื่นใช่ไหม
เออ แต่ว่ามันเดินมันเออแต่ว่ามันเดินมาทางเนี้ย
ไปไวยังอ่ะ
มันไปซ้ายอ่ะ
อะไร
ไอ้ทางไปไหนวะ
อะไรทำได้เดี๋ยว ต้องฟัน
เฮ้ย มันมีเครื่องบนเนี่ยแล้ว เที่ยวงงว่ะ น่า
มา
น่า แถวๆนี้ไง แม่งกูงงว่ะ
บ้า
เป็นยินที่เป็นใครมา
ต่อยกันเพื่อนอ่ะ เพื่อนเอ้า
โอ้เขาเตือนได้โอ้ยทอด
เอ้าไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์เอ้ย
ลงมาลงมาลงมา เอามันหาย
ชี้แม่ตาย นี่ว่ะ
เจ็บหนักปินหนัก
ที่เปิดรถอยู่ไหนอ่ะ
ปินเพื่อนปิน
เออเดี๋ยวมาให้แม่หัวเราะคนเดียวบ้าเลย ชี้ชุมเลย
เรียบร้อยครับ
เอาอะไร
ต่อยแม่งต่อยแม่งเลยต่อยแม่งต่อยแม่ง
ไม่ได้
ที่เปิดรถอยู่ไหนอ่ะเป้
ต่อยแม่งเลย
สอรี่ครับสอรี่ครับ
หนามันด่าไม่ได้หรอ
ไปตรงไหนต่อ
ได้ กล่อง นี้ได้กล่อง
เออเดี๋ยวนะ
นี่ที่อะไรอ่ะ
เป็นเป็นถึงเวลายิงที่เป็น
แย่
มา
อะไรนะครับ
ตาย
บ้าไปได้ยังไง
สปอน
ลา
เออดอเชกูจมน้ำเช
ตายตายตาย ตาย
ดอกมึงเล่นตัดติ๊งตองยี่หมายดอกชุบกูดิ กูไม่ได้
โอ้ยท่าหายเว้ย
เสียงอะไรนักหนา
อุ้ยรอยยี่ท่าเต้นหายอยู่ไหนวะ
ไอ้นี่มันเด้งตูดไป
เออที่มันเด้งเงินดอก
มีคนเล่นปีนไหมเป้
โอ้ยหายเว้ยท่า ท่าหายเว้ย
ยี่ยี่กูกูกูขอเปิดซิงมันนี้
มาดิ
ลงไปกูเอามันเปิดซิงนี่
แช่อีโมด
ดอกยังแม่ลงกูเปิดโรงเรียนก็ได้
นี่นี่แป๊กแป๊ก
ยี่ยี่กูขอหน่อยกูขอหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่านั้นดิ
จับไว้มึงจับไว้มึงจับไว้มึงจับไว้
เฮ้ยอย่า มึงอย่าแย่งกูดิ
ไม่ไม่ไม่แย่งมันมันแย่งไม่ได้
เปิดซิงไงสัตว์
อะไรมึงอะเป็ด
เร็วเร็วเร็ว
อะไรมึงอะ
เอ๊ะขอต่อยหน่อย
กูจะได้ยันหวานกูมึงเลย
ทำไรเป็นท่าเหี้ยปัญญาอ่อนเลย
ไหนตรงไหนต่อตรงไหนต่อ ตรงไหนต่อ
เอ้ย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 
มาดิ
กูเนี่ย ไอ้นี่ดอกเออนี่มันสวน
เอ้ยมึงอย่านะหรือว่าไอ้เจ้ากินต้องเกิดก่อนไม่รอ
เฮ้ยต้อง
อะไรอ่ะแกอยู่อ่ะ
ถ้าเออ
นั่นไอ้มันต้องเกิดก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองเทส
จะได้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยมึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยืนเดี๋ยว
เฮ้ยกูอยู่ไหน
มึงไปหนูหนูเด้งหนู
ปัญญาอ่อน
เฮ้ย
หนูมีเด้งหนู
เฮ้ยกูอยู่ไหนนี่
มาดิเข้ามาดิเข้ามาดิ
อยู่กลาดกลางไหมเราอ่ะ
เข้ามาดิ
เออ
เยอะ
ยิงมายิงมาขึ้นมา
ที่เกิดก่อนตัวไหนนะ
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งซ่อมรถก่อนซ่อมรถก่อนซ่อมรถก่อน
เฮ้ยกล้วยกล้วยกล้วย
เฮ้ยเฮ้ย
กัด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 
พี่นั่งพี่ครับกล้วยกล้วยกล้วย
เฮ้ยไม่ได้
เอ้าเออ
ไม่ได้
เอ้า
กูจะมา
อ๋อมันมีเวลาบอกด้วยนี่ว่าเออเราก็ลืมเลย
โดนหมากูแล้วยิงหมากูแล้ว
กลาดกลางไอ้ยี่
เป้นี่เป้กูเจออะไรนี่เป้
เห็นไหม
นี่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 
อยู่ไหน
นี่นี่นี่
อยู่กลาดกลางเหรอ
เออไม่มารถเร็วไม่มารถเร็ว
รายการตอนนี้อะไร
เดี๋ยวเราขอยิงมันเราขอยิงมัน
แม่เอาใส่เลย
โซน ห้า
ชิดเอาช่องตรงไหน ชิด
นี่ นี่เดี๋ยวครับเนี่ย
ครับครับยิงแค่
เออ
กูเลย
ก่อนว่า อ๋อมีอยู่นี่หว่า มีอะไรอ่ะ
กูตัดเมียดิ
กำไม้ กำไม้จะตี ติดยากเหรอ
กูเดาน่ะน่าจะหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ไม่ว่าห้าเปอร์เซ็นต์ แตกเหรอเอ้ย
มันถอนไม่ได้ ที่มันถอน
แตก
ที่มันถอนไม่ได้อ่ะ
โอ้
ที่มึงทำให้กูทีดิ
ตอนกูว่า หมดแล้วเนี่ย ปลาปลาหลา
นั่นมันขโมย
ไปเลยวิ่ง หกหมื่นแปด
แล้วก็ตอนนี้ใช่ไหม
อ่ะต่อไปตรงไหนดีวะ
โอ้ยโดน โดนแตก แดงอีกอ่ะ
ไอ้คนนี้คนนี้ว่าตัวเองหรือเปล่าครับ
ควายเอ้ย
ไม่พอเลย
ใช่ครับสวัสดีครับ
มันออทิสติกพี่ออทิสติก
ขอโทษครับขอโทษครับ
ออทิสติกไอพี่ออทิสติก
เฮ้ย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  sorry sorry bro นี่ครับนี่ครับ
มีอะไรขายนะครับมีอะไรนะมีอะไรนะ
เดี๋ยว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  ผมยังอันหนึ่งเอาอ่ะ
อ๋อ หมดพอดีเลยพี่
เฮ้ย
ผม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 ยังอัน
เหี้ยหลบด้วย ไอ้ตัก
มันนั่งอยู่ชิ้นนึงมันบอกอ่ะ
สอง
ชิ้นหนึ่งชิ้น
บอก
โอ้ย มึงใครเนี่ยอ๋ออ๋อเหี้ยเกิดกี่คนแล้วมึง
มีร้านหนึ่งทำอะไรได้บ้างอ่ะ
อย่า
โอ้ย
แต่โดนใคร
ทุกเรื่องอ่ะทุกเรื่องทุกเรื่อง
สำคัญตัวเองสำคัญสำตัวทำไมอ่ะ
ตอนลามึงใกล้หมด
โหดเกิน
สำคัญตัวทำไมสำคัญตัวทำไม
เร็ว ลาเขามึงเกมมาเลย
ก็แบบที่พี่เล่นก็คือแบบนี้นะครับ
อะไรนะครับอะไรนะ
อ่ะ อ่ะ
เกือบดำ
นี่
กูดักตีแม่งเลยหน้าเหี้ย
กูอยากให้มึงทำ
ก็ไม่เยอะเท่าไหร่
โอ้ย
เกือบดำ
อะไรนะครับ
เอามาเอามาเอามา
มึงทำเร็ว
เอามาเอามา
ดีแล้วล่ะ
ไปไปไป
ไม่เป็นไรสรุปแล้วหนูเรื่องไม่เป็นไรหรอก
ดี
มีลองผมมาเนี่ย
เดี๋ยวไม่ได้สรุปอ่ะ
มาเลยมาเลยเฮ้ย sorry sorry bro sorry bro
ไอ้คนที่พูดนี่ว่าตัวเองแน่เลยอ่ะ
ติดต้องว่ะ
แต่สรุปมันยังโง่อยู่เลยอ่ะว่า ไอ้คนที่พูดว่าตัวเองหรือเปล่าเนี่ย
ฮัลโหลเดี๋ยวฟักเกอร์นอนกัน
มันหมามันหมาอยากคุยกับมัน คุย
เออเออไปละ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  โอ้ยมีคนติดตามมีคนติดตามตั้งนานแล้ว โอ้ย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 
โอ้ยโอ้ยแก๊งแก๊งแก๊งเยอะจังเลยอ่ะน่ากลัว
เอามันเออแล้วมันเออมันเออ
เออเออ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไปเล่นฟรีไหมไปเล่นฟรีไหม
ขอบคุณที่ชมครับขอบคุณที่ชมครับ
เอาไม่เลยว่าที่ร้านแล้วนะ วิ่งไปที่ร้านวิ่ง
มาแล้วเพื่อนโชคดี
ไม่เป็นไรกูเปิดตีได้ระวังอย่าโดนกูโดนกู
เอาดิชิอยู่ไหนเอาชิไปแล้ว
ชี้ครับเร็ว
แล้วไหนต่อ
เหยียดแม่เดี๋ยวมึง
โอ้ใครโดน
ซื้อปืนนี้เดี๋ยว
กูเปิดตีอยู่
ไม่ใคร
โอ้ส้นตีนว่ะ
บอกไว้ก่อนเดี๋ยวเปิดฟ้าที่หายเกิด ไม่งั้นมันตีกูแน่เลย
ว่าไง
ใส่ช็อปก่อน
ลองสุ่มดูก็ได้อะ
แม่มึงอย่ามึงอย่าทิ้ง
ได้ตัวดีๆ
มั่วร้อนเร็ว
ไม่โดนกู
หมีเห่า
ไปได้เลยเหยียดแม่
มาเดี๋ยวเลยเหรอ หลังมึงใส่
สู้เร็วอย่างไหน
หน้าข้างหน้ามึงอ่ะ
ไม่ใช่ไอ้สัตว์
มันหนักอะมึงชนของมึงทำให้
Trying the metal ensemble again, are we?
ไหนบอกว่าไอ้เหี้ย
เพื่อนนี่
โอ้ตีลังกา
ไปสู้ต่อ
ไป
รอ
จะตีกูหาแม่มึงเหรอเอง เอ็ม
แก้เลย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 
นี่นี่นี่
มานี่มานี่
ตาย
เฮ้ย มึงหลังจากรู้ไหม ไอ้ฉันนี่มึงเป็นหลังกูนี่
เออ
ฉันนี่มึง
โอ้
เอ้ามีไหนเนี่ย
เกิน
นี่
เ
นี่
วิ่ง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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณรุดมามา เฮ้ยเฮ้ยไปก่อนลงไปละ อยู่เนี่ยอะไรกับเปลี่ยน
เร็ว
ทำไมวะ
ไปเร็วอ่ะน้องมึงจ้า ขึ้นมา
ไม่มี
เฮ้ยไปได้นี่หลักกูนี่ ผิดคันผิดคัน ได้เร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงร้องมึงร้อนมันมา
โคตรอยากกลับเลย
ไหน ไหน
ก็ผมเนี่ย
มาดิก็มาดิ
เดี๋ยวจะเป็นมามา
ก็มาดิ
พี่
ไอ้น้องมาไป
จะทำทำไม
ไอ้อาพีตา
อย่าไปนะ
เออไม่ผมจักอยู่พี
เฮ้ย
ไม่รู้ยุ่งไหมอ่ะ
ขึ้นไป
อ้าวเดี๋ยวจะรู้ไม่ได้อ่ะ
อะไรอ่ะ
คือชุดมันเป็นผีเลยอ่ะ
เฮ้ย เนี่ย ใช่หรือเปล่า
ไหวไหม
นี่ได้
ไอ้โอ้ยรู้แล้ว
อยู่ไหม
ไม่รู้ไม่ได้นี่ จะไปทางเรียนกันยังไง เอาไปด้วย
นอนไป
ไปไปดูไปดูไปดู ก็เราไม่ใส่ช่อง มา ไปไปไป ไปไป
ไม่ต้องเดินไปหาคิวไม่ไงคิวไปหาไม่มา โอ้ยใครโอ้ย
เนี่ย
ไอ้เงี้ยแล้วมึงแบบนี้ไอ้สัส
เฮ้ยโรงเรียนเราอยู่เว้ยโรงเรียนเราอยู่เว้ย
เอาแล้วมึงใครเนี่ย
โรงเรียนเล่าใหม่
รู้ไอ้เหี้ย
เออโรงเรียนเราโรงเรียนเรา
เอาใหม่
โอ้ย
ใส่ชอบดิใส่ชอบดิใส่ชอบดิเฮ้ยไม่ไม่ใครใส่ไม่ใครใส่ เอฟใส่เอฟใส่ดิ
ทำเก่งชิบหาย
อะไรนี่ A B C D เลยกู
เฮ้ยไม่ไม่อย่าใส่ดิอย่าใส่ดิอย่าแม่เยอะเกินเยอะเกิน
ไปไหนอะมึงไอ้เหี้ย
ตอนที่เราหญิงเราอ่ะ นั่นเหรอ
เราเราไม่ได้ใส่ช็อปเราไม่ได้ใส่เราไม่ได้ใส่ช็อป
โอ้ไม่มีอะไรเล่นเลยเว้ย โอเคเดี๋ยว
เออบ้าบ้า
โอ้
ไม่ ไม่เอา A A B C D
หยิบจุดหยิบจุดหยิบจุด
โอเค
กูออกกูยังกูยัง
ข้างล่าง
เดี๋ยวพี่
โอ้ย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  วินวินอยู่ไหนวิน
ลองสู้หน่อยก็ได้นะ
นี่ใครไม่รู้พี่หมานี่
อุ้ยอาบีจี
วินวินวินแฝงตัวเข้าไปแฝงตัวเข้าไปแฝงตัวเข้าไปเร็ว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 
นั่นมาดิพี่
เร็ววัดอ่ะ
อะไรรู้
ไปไหน
ไม่รู้เราไม่ได้ใส่ช็อป
เข้าได้เว้ย
อะไรเร็วไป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  สันช่องนี่ขึ้นกันซ่องนี่สันช่อง
ทำไร โอ้ยตีด ทำไรเว้ย
เออไปไปไปเอฟไปเอฟ แฝงตัวเข้าไปเลยเย็นไว้
แล้วก็ค่อยมา
ไอ้มึงขึ้นสันซ่องมาเนี่ยเนี่ยเนี่ยเราแทงเลยไปเลย
มองมึงมีค่า เออมองขยะ
ไปออกแล้ว
แต่มึงอย่ามึงอย่ามึงใส่ช็อปนะ
เอฟเอฟเอฟ
รอดูอยู่รอดูอยู่
โอ้ยโดนกูสัตว์
ถ้ามึงไม่มาให้มึงออกมึงก็คงโดนไอ้เหี้ย ยิงจากขึ้นบนอากาศ
เกี่ยวไอ้สัตว์แม่มึง
โอ้
เอ้ยเหี้ย พูดมากว่ะไอ้เหี้ย
ไม่กูหาไม่อยู่วะ
เหี้ย
โดนโดนมันหน่อยเออโดน
ไม่อยู่อ่ะ
ดำเหมือนเดิม
เออไม่อยู่เหรอ
ดำแล้วดำอีก ไม่โคตรดำ
ไม่ใช่คนนี้นะเว้ย
ไม่ไม่มีไม่อยู่
นี่ไงใคร
สัตว์เอ้ย
โอ้
เฮ้ย
ตามมา
นี่ใครนี่
เพื่อนมัน
แก้ก่อน
เฮ้ยอย่าแม่ อย่าอย่าแทงนะ
เป็นหลังยังกอเลยอะ
เอามีเพื่อนอย่าแทง
ได้
ร้อยมาดิก็มาดิ
อย่าอย่าใกล้ใกล้แต่ว่า
มาดิมาดิ
กูกลางเนี่ย
ทำไมพี่ทำไมพี่ ทำไมครับทำไมครับ
แล้วจะถีบคนว้ามันนี่ได้
ดูแล้วพี่
เออครับเดินมา
มาดิ
เฮ้ย วิ่ง
อ่ะ
ไอ้ยี่นี่เลือดนะ
ใช่
ตายเลย
เฮ้ยกูเคยเจอมันในคอมมู
โดนเล่นอยู่เดียวเลยเนี่ยบอกให้เล่นมันกูโดนเล่นอยู่เนี่ย
Mission complete.
โอ้เล่นกันเอง
เอ้ยมึงไปนั่งนี่นี่สเตฟานในคอมมือคอมคอมมือปะครับ
แล้วมึงต่อยกูทำไมฮะ
ไม่ได้ยินเลยแบบ
มึงไม่มึงกวนมึงมากูมึงมากูเริ่มฟังสเตฟานที่มึงจะเลื้อนในคอมมือปะ
ทำไมกูต้องตัวรับตีตัวแทนทีเลย
ทำไมมันนี่
ไม่มึงอยากโดนรับเอง
ไปต่อ
ก็มึงมันดำอ่ะ
ไม่ใส่ชอบแทงแล้ว
อย่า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 
ก็เดี๋ยว
แต่มันแต่มันไม่ใช่ใส่ซบไม่ใช่ซบ
ก็แม่งดำ
ใส่ชอบ
แม่มึง
ก็แม่งดำอ่ะ
แต่พ่อ
เราใส่เก็บใส่เฉพาะคุณใส่ชอบป่ะ
เลซี่เลซี่
อ่า
เราแค่ใส่เฉพาะคุณใส่ชอบ
อะไรอ่ะที่หลังครับ
ไอ้ยี่นี่เลือนอยู่เลยมึงเหรอครับก็ไป เปิดจัดเปิด
ไปกัน
ว่าไอ้ที่ชอบตั้งไม้ไง
ไม่เดียว
ได้
เล่นต่างฟังกันต่างฟังกัน
จะขับ ไป
แต่ชอบที่มันเหยียบไม่ชอบตอนนี้เลยไหม
มีหนึ่งอย่างนี้มีหนึ่งอย่างนี้เดียวเป็นอย่างนี้ปัญหา
โอ้ยเอาไปจีอีกแล้ว
อยากโดนอ่ะ
ยังไม่มีอะไรเลย
ก็ยังไง
เก่งมากเลย
ไอ้
เดินมา
ดำ
เนี่ย
ไอ้ดำ
I see you using a loud and clear method of negotiation.
มา ไปไป
อะไร
ไปหาสาวสาวอ่ะ
นี่มันยื่นอยู่อ่ะต่อยื่นกับพัวอยู่ไหม
ได้ได้ได้
ดูดูดู
โอ้ไม่
ไปดิไปดิไปดิไปดูไปดู
ไปต่อเลยครับ
ดูดูดูแต่ละบ้านเลย ยื่นกับพัว
เวลา
ไปดิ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 
แหม่
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ เขาไม่เล่นกับกูอ่ะไป
ไปดิไปดิ
อ่ะ
ไม่ได้เปิดสกิลโซดิสิ
ดีครับ
ไม่เปิดสกิลโซดิ
เฮ้ยจัดการดิจัดการจัดการดิ
เอาวะ โอ้ยนี่วะ
ผมทิมได้ปะ
นี่
โอ้ยเหี้ยจะเอาแล้ว
เอามาใน
เว้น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 
เอามัน
บอกเลยพี่สาวไปบ้านปูกับผมเปล่า
อะไรนะ
ไปบ้านปูกับผมเปล่า
บานบานเลยนะบาน
บ้านปูบ้านปู
ลองสมอีกที
อะไรวะเนี่ย
นี้ได้ของดี
ทำอะไรครับทำอะไรครับ
ดีก็เฮียแล้ว
ทำอะไรครับ
เวรกรรม
จริงเหรอจริงแท้ แล้วแบบไม่เคยรู้ กูเห็นนะ
พี่สาวไอ้ไอ้เฮียนี่มันชวนไปบ้านปูอ่ะมันบอกผมอ่ะ
รู้นะโอ้
ไอ้เฮียเนี่ย
I must say, your method of conflict resolution is
ไอ้เหี้ยนี่มันมึนครับไอ้เหี้ยนี่มันมึน
thorough.
พูดกับผมเมื่อกี้อ่ะ ไปแล้ว
ยองยอง
งานมีมึงอะ
รอกูด้วย
อะไรโอ้มาไงวะ
รอ อันรออันรออันรอบันอันรอ
ไอ้สัสมาด่วนเลย
เอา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 
มาด่วนเลยสัส
เดี๋ยวมึงโทร
อันรอบัตรอันรอบัตรอันรอบัตร
ไอ้แม่งมาใครมาไม่รู้
เพื่อนเราเอง เพื่อนกูรักทุกบ้านเลย ปีบปีบ
อย่าคน
กูซ้อมกู
ปีบ
จำลองเลย
ซ้อมแล้ว
หมูยอปีบ
กูซ้อมแล้วกูซ้อมแล้ว
ปีบปีบหมูยอปีบ
กูซ้อมแล้วกูซ้อมแล้วอย่าแน่
ไม่โดนไอ้สัส
กูซ้อมแล้วกูซ้อมแล้วกูซ้อมแล้ว
ปีบปีบ
กูซ้อมแล้วอย่าแน่
Captain, all systems online.
ยิงกันตีไปเลย
จะมาซัด
ไม่ได้ไม่ได้ผมฟอย พี่สาวครับมาทำผมครับพี่พี่สาว
เออ ไม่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 ได้ได้ไม่
ฮะ
บายพวกมาพวกมา
ไอ้เหี้ย ฮัลโหลครับ ทำอะไรอยู่ครับ
อ๋อแล้วไงต่อ
เกือบไม่เจอ
อ๋อ นี่คือเกาะมังเหรอ
โอเคครับ
ยังไม่ตาย
ปีบก็มีพูดเลยปีบ
แล้ว มีอะไรอีกไหม
เหี้ยอะไร
ไม่มึงชวนดิไม่มึงชวนดิ
ชวนไปได้มั้งเหรอ
บ้านปูครับไอ้บ้านปูเปล่า
บ้านบ้าน
เออเมียว่าอ่าไปบ้านไหนขึ้นกับผมไหมพี่
โอ้ย
ขอดิขอดิ
เมียต่อเร็วพูดเร็ว
ขอเลยไปบ้านไปขึ้นกับผมไหม พี่สาวมันบอกว่าไปบ้านไปขึ้นไหมมันพูดอ่ะ
กี่นาทีแล้วเนี่ย โอ้
ก็มาพูดเนี่ย
คลิปไว้ก่อนนะครับ
เปียกโอ้กูตายโอ้
เอาเอาแม่งเลยป่ะพี่
โอ้โอ้
โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ถ่ายคลิปต่อไปนั่นเอง
เอาแม่งเลยป่ะแม่งเลยป่ะผมจัดการให้
ผมก็ขอลาไปก่อนแล้วกัน
เปียกกูใส่เชือกเดียวเลย
นะครับ